สวัสดีค่ะ ลายนี้นะคะ pattern 10 แถวค่ะ แต่มันไม่ยากนะคะ เพราะว่าเป็นแถวที่ 1-5 ก็คือถักเหมือนกัน แถวที่ 6-10 ก็คือถักเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วก็เลยเหมือนกับว่าเป็นแค่ 2 แถวเท่านั้นเองที่เราถักนะคะ ขึ้นห่วงด้วย 8 นะคะ ก็บวกเพิ่มไปครั้งละ 8 ไปเรื่อยๆ จนเป็นที่พอใจนะคะ เรามาเริ่มต้นนะคะ แถวที่ 1-5 จะถักเหมือนกันนะคะ ก็คือให้ถัก knit 4 purl 4 ค่ะ knit 4 purl 4นี่ถักซ้ำไปจนจบแถวเลยค่ะ ตอนนี้ก็ข้ามขั้นมาเลยนะคะ เราเหมือนเราถัก knit 4 purl 4มา 5 แถวเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะคะ ถักมาแล้วเรียบร้อยแล้ว 5 แถว คราวนี้ก็ขึ้นเป็นแถวที่ 6 ถึงแถวที่ 10 เหมือนกันหมดนะคะ ก็คือ purl 4 knit 4ค่ะ ถักไปเลยนะคะ อีก 5 แถว ก็เป็น pattern แถวที่ 6 ถึงแถวที่ 10 ค่ะ purl 4 knit 4นะคะ purl 4ตามด้วย knit 4ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็ถักเสร็จแถว6ถึง10แล้วนะคะ แถว6ถึง10ก็จะเป็นช่วงนี้ อีกช่วงหนึ่งนี้นะคะ ก็คือออกมาแล้วหน้าตาก็เป็นแบบนี้ หน้าหลังเหมือนกันนะคะ แบบนี้เหมือนกัน โอเคค่ะ แพทเทิร์นจำง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเกิดจำไม่ได้ก็แวะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของน้าเต้ยนะคะ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ